สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ สนุกกับของเล่นของสะสมครับ วันนี้ก็มีของสะสมมารีวิวนะครับ เป็นของสะสมที่ซื้อที่แมคโครนะครับ พอดีแม่บ้านไปเจอแล้วก็ซื้อมาให้นะครับ เป็นเหรียญพลังดราก้อนบอลนะครับ แถมมากับขนมโอโตรินะครับ รูปร่างหน้าตากล่องสวยงามมากๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลก็หามาสะสมกันได้นะครับ โอโตรินะครับ เป็นภาคดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ กล่องสวยงามทีเดียวครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ นี่ครับ เหรียญพลังทั้งหมดที่เราจะสะสมนะครับ เป็นเหรียญเหล็กนะครับ กล่องสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ เปิดออกมาก็จะเจอซองขนมนะครับ อ่า นี่ครับ โอโตรินะครับ ของแถมก็จะอยู่ด้านหลังครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะ แกะกันเลยนะครับ มาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงครับ นี่แกะเลยนะครับ อือหืออ่าโอ้ เราได้โงกุลนะครับ เป็นเหรียญเล็กๆก็สวยงามดีครับ ด้านหลังก็เทพเทพเจ้ามังกรนะครับ เชรอนครับ แกะอีกเหรียญครับ โอ้ เหรียญทองนะครับ สีทองสวยงามมาก เป็นโกฮังนะครับ อ่า สวยดีครับ น่าสะสม น่าสะสม ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวแกะอีกซองหนึ่งนะครับ อ่ะ มาแกะกันอีกซองหนึ่งนะครับ มีให้สะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบดราก้อนบอลก็ไม่ควรพลาดนะครับ สะสมกันสนุกๆนะครับ อ๋อ มิวเทพทำลายล้างนะครับ เราได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเหรียญที่หายากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอา